Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you 皆さんこんにちはสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ four R C เองวันนี้เรามาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดกันอีกแล้วนะคะ เย่ก็มาในสภาพนอนตัวเล็กมีปีกด้วย ทุกคนดูดิ เฮ้ย น่ารัก มีปีกด้วยนะคะ ก็โอเค วันนี้มาเอาชีวิตรอดนะคะ แต่ว่าเราเลือกที่เปิดคลิปได้ โอ้ โอ้ เหมือนท้องฟ้าจะไม่เป็นใจ เออ อะไรเนี่ย ทำไมจู่ๆฝนมา ฝนหาย อะไรก็ไม่รู้นะคะ เอาเป็นว่าเรามาเปิดคลิปบนนี้ มันคือ เขาเรียกว่าอะไรแล้ว แมนชั่นเหรอ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันที่มันเป็นปราสาทหรือเปล่านะ ไม่รู้นะคะ โอเค งั้นเราต้องลงไป โอ้โห ทุบครั้งเดียวลงได้เลยเหรอ ตายไหมเนี่ย ลองดู โอเค นี่นะคะ น่ากลัวแล้วไม่เคยมาเลยนะคะเนี่ย ตรงนี้มีไก่ด้วย เฮ้ย ในเกมมีอย่างงี้จริงๆเลยเหรอ ไม่รู้นะคะ แบบน่ารักมาก อุ้ย รอยเท้าอะไรวะ รอยเท้าตัวเอง หลอน เฮ้ย ใช่เหรอ ไม่เห็นมีรอยเท้าเลย เสียงอะไร อุ้ย โจมตีเราด้วยเหรอ ไอ้ยาว ว้า ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ ขอโทษจริงๆค่ะ ขอโทษค่ะ โอ้โห อันตราย ไม่น่าเลย อุ้ย กระต่าย กระต่ายเข้ามาในนี้ด้วย สวัสดี น้องกระต่าย เดินติดหน้าต่าง อ่ะ ออกไปไหมลูก อ่า ออกไปเร็ว น่ารัก นอน ตกไหมนะ อ่ะ ตกจริง <laughs> น้องกระต่ายตัวนั้นตกลงไปแล้วทุกคนดูดิ เดี๋ยวนะวิ่งไปดูน้องดีกว่า เฮ้ย กลับมาได้ด้วย เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เค้ก เค้กยาวเลย มีเค้กด้วยนะทุกคน นอน กินเข้าไป อร่อยนะ เฮ้ย น้องมีชื่อด้วยนะคะ น้องชื่ออะไรอ่ะ กระตุย กระตุย ไม่มีไม้เอก กระตุยเหรอ น้องชื่อกระตุย น่ารัก กินเข้าไป เราให้เค้กวันเกิด เฮ้ย จริงปะ เราจำวันเกิดได้นะ เอิ่ม จริงๆแล้วเมื่อวานนะ ยี่สิบเก้ามกรา เอิ่ม ยี่สิบเก้ามีนานะ แล้วก็วันนี้ สามสิบมีนาด้วย <laughs> โอเค ไม่เป็นไรนะคะ ก็ย้อนหลังไง ย้อนหลัง อ่า แบบเมื่อวานไม่ได้เล่น Minecraft ไม่ได้มาอัดคลิปนะคะ ก็เลยไม่ได้เจอน้อง ขอบคุณมาก เอาแต่ว่าเราไม่หิวซะด้วยสิ เดี๋ยววิ่งก่อนวิ่ง อุ๊ย อะไรอ่ะ เฮ้ย น้องให้ Enchant Golden Apple มานะคะทุกคน เฮ้ย รู้สึกทรงพลังนะคะ เดี๋ยวเราวิ่งให้ตัวเองหิวก่อน เอาวิ่ง วิ่ง วิ่ง วิ่งเข้าไป จะได้กินเค้กที่น้องทำให้นะคะ น้องชื่อกระตุย แล้วอะไรเนี่ย ว้าย โทษ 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 อุ้ย ตีเองตกใจเองนะคะ เสียงเกมดังมาก เดี๋ยวเบาเสียงเกมแป๊บนึง อุ้ย อะไร ทำอะไรอ่ะ ยิงธนูทำไม เฮ้ย นี่คืออะไร เฮ้ย อ๋อ เป็นธนูที่ยิงได้สามอันนี้นะคะ แบบว่าสามนัด สามดอก ในทีเดียว ทริโบ ยิงน้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ยสะท้อนโดนตัวเองอะไรเนี่ย น่ากลัว น่ากลัว ทำไมสะท้อนโดนตัวเอง จุดเทียนก่อน อ้าว มีเทียนด้วยเหรอ ไหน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 จุดเทียน เออ เราเบาเสียงเกมขั้นสุดเลยนะคะเนี่ย จุดไปที่เค้ก โอเคได้ มา จุดเทียนนะคะ พร้อมเป่านะคะทุกคน อุ้ย ทำเค้กเราทำไมอะ เฮ้ย เฮ้ย อย่า ใจเย็นๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุยกันได้นะ เราคุยกันได้นะ เราคุยกันได้นะ คือเมื่อกี้เราไม่ได้ตั้งใจ โอ้โอ้ ตกใจ ตกใจหมดเลย อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาดีๆนะคะทุกคน เอาดีๆ แบบว่าเราไม่มีเทียนธรรมดาไง เออ แล้วทำไมต้องให้นี้เรามาด้วยล่ะ ทำไมล่ะ อืม ทำอะไรจุดเทียนได้บ้าง ใช้อะไรแทนเทียน ลูกธนู ปักเข้าไป ไม่นี่อะไร เลเซอร์ไรเฟิล เฮ้ย เฮ้ย จุดจุดจุด อ่ะ จุดจุด ว้าว ว้าว เฮ้ย น้องทำอะไรเทียนไม่ได้นะคะ โอ้ อันนี้ เลื่อยเลื่อย เฮ้ย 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 เลื่อยเค้ก เลื่อยเค้ก ทำเค้กเราพัง เอากำ ความผิดฉันอีก <laughs> ขอโทษ <laughs> ความผิดเราอีก เลื่อยดีกว่า เราเลื่อย นี่อะไรอ่ะ เอาจุดเทียนจริงๆไป เอากำ จุดไม่ได้อ่ะ น้องกระตุย เนี่ย เฮ้ย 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 อันนี้ไม่เอา ไม่เอา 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 เอา เอา เอาจริงเหรอ โอเค ร้องเพลง Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ปิ้ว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  จะอยู่ก็อยู่ไฟไหม้ <laughs> ออกมาดีกว่า เรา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 ดับไฟ โอ้ยทำไมมันยิ่ง ทำไมมันยิ่งเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำให้ตรงนี้ไฟไหม้เลยจริงเหรอ เดี๋ยวนี้บ้านคนอื่นเขานะ ดับไฟนะคะ ดับไฟก่อน โอ้ยโอ้ยเต็มหน้าเลย โอ้โห ไฟลาม ไม่นะ ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว เออ โอเค โอเค ขอบคุณมาก เอ้ย เฮ้ย เกือบไม่รอด เฮ้ย ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วยนาย ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ก็แบบไฟ โอ้โห ไปไกลแล้ว ไปไกลแล้ว น้อง ไกลแล้ว ไกลแล้วทุกคน ชึบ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  โอ้ เฮ้ย ทำไม อันนั้นอะไรอ่ะ อย่าไปสนมันแล้วนั่นอะไรอ่ะ เดี๋ยวสิลาวาเหรอ เฮ้ย นี่อะไร คืออะไร มันคือบ้าน อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เค้ก เค้กแล้ว เค้กเต็มไปหมด เค้กเยอะเหลือเกิน กินจนอิ่มแล้วเนี่ย มีในบ้านมี อ่า มีของให้นะคะทุกคน เป็นของเริ่มต้นเอาชีวิตรอด มันยอมกิน มัน มัน มันยอมกินเค้กแล้วสักทีฮะ ไม่ยอม อ๋อ ไม่ยอมกิน <laughs> เอ่อ ก็ มันไม่หิวอ่ะ เราก็อยากกินเหมือนกันนะเค้กว่า แต่ว่าไฟไหม้หมดแล้วลูก โอ้โห ทุกคน โอ้ย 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 หิว หิว โอ้ย หิว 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 เดี๋ยว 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 หิว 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 โอเค กิน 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 มัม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  อ่า อิ่ม อร่อยเลยเค้ก โอ้ตกใจหมดเลยนะคะ คิดว่าจะตายซะละ แอบใส่ยาพิษไป เออ ถามจริง อ้าวน้องตก ถามจริง อ้าว ยาพิษ ยาพิษ ช่วยด้วย ช่วยด้วย อ๋อ ตกใจ เรามียา เอ้ย เรามีแบบ กันไฟนะคะ อุ้ยอุ้ยอีกไม่กี่นาทีจะตาย อ้าว อ้าว เฮ้ย เออ ค่ะ ก็นั่นแหละค่ะ เราอยากกินใหม่อ่ะ เราไม่ได้ตายเพราะยาพิษอ่ะเมื่อกี้ โอ้ย วับวับวับโอ้ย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  ที่ไหน ที่ไหน อันหนึ่งอ่ะ โอ้ย หิวแล้ว หิวแล้ว กินอ่ะ อ้าม คำหนึ่ง อ้าม อ้าม อีกคำหนึ่ง เออ นี่ เราอยากแบบ อยากตุยเย่เพราะยาพิษของน้องกระตุยนะคะ นี่เรา ทำไมต้อง <laughs> ทำไมต้องไปไอเนี้ย นี่อะไรอ่ะ ต้นไม้ ไม่ใช่ดิ ประตูพายนะคะ ประตูไม้พาย โอ้โอ้ บ้านเหรอ เค้ก ขอบคุณมาก คือเราโคตรซึ้งเลยตอนเนี้ย คือเราโคตร โคตรซึ้งเลย นายรู้ไหมเราโคตรซึ้งเลย คือแทบจะเป็นบ้านไปได้แล้วอ่ะ หิวอ่ะทุกคน <laughs> กิน กิน กินจากบ้าน นี่เรา วางประตูดีกว่านะคะ บ้านขนมเค้กของเรานะคะ ออกจะน่ารัก สวยที่สุดเลยบ้านของเรา กระตุยหาย อ่ะ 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 นี่อะไร โห นี่อะไรอ่ะ ขึ้นไงก่อน อ่ะ ทุบทุบ ตัวเล็กซะด้วยนะคะ <laughs> ตัวเล็กมากเลย อ่า นี่คือฟาร์ม ใช่ไหม นี่คือฟาร์ม ใช่ มันคือฟาร์มนะคะทุกคน มันคือฟาร์ม อืม บ้านต้นไม้ก็มี ไหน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  อยากเห็นบ้านต้นไม้ เฮ้ย เฮ้ย หอมจริง เฮ้ย ขโมยมาจากไหนวะเนี่ย แอบแบบ แอบทำอะไรเจ้าของบ้านเปล่า เจ้าของบ้านคนก่อนอะ เดี๋ยว เดี๋ยวไม่ใช่น้องพิมพ์ว่าศพที่แล้วก็พูดงี้ <laughs> เว้ยน่ากลัว นอนพักตามสบาย โอเค โอเค thank you มาก เดี๋ยวพาไปสวนสนุก เฮ้ย อยากไปนะคะทุกคน พักไปก่อนได้เลย คือเมื่อก่อนเราก็เคยแบบไปสวนสนุกใน Minecraft อยู่เหมือนกันใช่ไหม ตอนนั้นเจอตัวอะไรเราจำไม่ได้นะคะ แต่ว่าก็คือแบบสนุกมาก สนุกมากตอนนั้น อ้าว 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 เราเผลอลบแชทอะ <laughs> พิมพ์อะไรอะล่าสุด อ๋อ นอน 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 โอเค นอน นอน อ่า โอ้ย น้องนอน ดูน้องนอน น้องนอนน่ารัก น้องนอนบนเตียงด้วยนะคะ นี่ เช้าแล้ว ใช่ ไป เดี๋ยวให้ตั๋ว เฮ้ย มีตั๋วด้วยนะคะ อยากเล่น อยากเล่น ไปสวนสนุก ไป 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 อยาก อยากไปสวนน้ำอ่ะ ไม่มีสวนน้ำหรอ อยากไปสวนน้ำ เดี๋ยว คือมันแปลกตั้งแต่มีสวนสนุกอยู่ที่นี่ละ <laughs> ไหนตั๋ว โอ้ วาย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  โอ้ my god โอ้ แป๊บนึง โอ้ นี่มันสวนน้ำ แป๊บนึงนะ เราทิ้งของก่อน สวนน้ำ เฮ้ย เฮ้ย สไลเดอร์ เดี๋ยวนะ เขาให้เรือมานะคะ แข่งเรือเหรอ ได้เลย อุ้ย เราตัวเล็กเกินอ่ะ ไปไป ปิ้ว โอ้ย โอ้ย เอ้ย เอ้ย อ่ะ ขึ้น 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 โอ้ย อย่าตี อย่าตี เอาขึ้นไม่ได้ <laughs> ลงได้อย่างเดียว สวนน้ำพิลึก ขึ้นไปได้ ลงได้อย่างเดียว เฮ้ย ทำตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ตั๋ว นี่นะคะ ตั๋ว เป็นตั๋วห้าใบสำหรับห้าที่ หรือว่าห้าเครื่องเล่น เอามาให้อะไร เอาแล้วเลยเอามาให้เรา เราเป็นเจ้าของ เอากำ เอา เอาไปค่ะ อ๋อ เป็นเจ้าของที่นี่สินะ ไม่ใช่นะ เจ้าของที่นี่เลยเหรอ ว้าว ธุรกิจกิจการดี ไปเลยค่ะ โอ้ ตัวเล็กมากเลยทุกคน ถ้าเราเล่นมุมมองนี้คือเรามองไม่เห็นอะไรเลยนะคะเนี่ย ไปเลยค่ะ เครื่องเล่นพังหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ ให้เรากด ขอโทษ ขอโทษ ไม่ โอ้ย โอ้ย บัง บัง ตัวเล็กเกิน โอ้ย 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 ไม่เห็นอะไร เออ เฮ้ย เฮ้ย รางพัง รางพัง คุณ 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 เอ่อ เอ่อ คุณ คุณ คุณเจ้าของคะ รู้ไหมคะว่ารางรถไฟมันในนี้ อ้าว ผิดทางเหรอ โอเค ได้ ได้ อ้าว อะไรเนี่ย ผิดทางนะคะ ขึ้นเอง เอาไป เฮ้ย ใจเย็นๆ เราจะตายแล้ว มีอะไรให้เรากินไหม ไปทางนี้ เอาทางนั้นเหรอ โทษ โทษ เราเนี่ยก็ไปผิดทางตลอดเลยนะ ไป let's go อ้าว <laughs> คุณกระต่าย คุณทำธุรกิจกิจการอย่างนี้ได้ไงกัน คุณไปต่อเติมทางให้เรียบร้อยเลยนะ ดูดิทุกคน แล้วเขาเปิดไอ้เครื่องเล่นนี้จริงเหรอ เรียกช่างมาซ่อมก่อน ไม่ได้เปิดนานขนาดไหนแล้วคะเนี่ย โอ้โห ดูหน้า เอ้ย ดูท่านี่แบบน่าจะนานมากเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราช่วยดูทางให้ อ่า สวัสดีค่ะคุณช่าง สวัสดีค่ะคุณช่าง ทำไมคุณช่างหน้าตาเหมือนเจ้าของอันนี้ล่ะคะเนี่ย เจ้าของสวนสนุก อุ้ยอุ้ยหวาดเสียวทางนี้น่ากลัว นี่ค่ะ ให้เขาซ่อมทางไปก่อน เรามายืนรอสวยๆตรงนี้ดีกว่า อ่า ฝนตกนะคะ ฝนหา ค่อยๆพิมพ์ใจเย็น ค่อยๆพิมพ์ ฝนตก อ่า ฝนหยุดด้วย น่ากลัว หรือว่านี่คือพลังของน้องกระตุย เดี๋ยวเราไปเดินเล่นก่อนดีกว่า รอน้องกระตุยเสร็จ เอ้ย นี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ย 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 ทำไมมี อ๋อ ว้าว ตรงนี้มีที่ enchant ด้วยนะคะทุกคน นี่ไง ที่ enchant มาจากไหนไม่รู้ เล่นสวนน้ำดีกว่า เล่นรอน้องกระตุย ขึ้นไปใหม่ จุ๊บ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  เออ เอาเรือขึ้นไป เอาเรือ เอาเรือ โอเค ก็วิ่งขึ้นไปนะคะ ใกล้ละ โอเค โอเคได้ เราก็น่าจะเล่นได้สักรอบหนึ่งนะคะ น้องสวนน้ำของเรา กระโดดริมสระ อุ้ย กระโดดริมสระ ขึ้นมาถึงนี่ แล้วก็ไป แงนแงน เออ เฮ้ย ทำไมไม่น่าเบื่อขนาดนี้วะ ช่างมัน อ้าว ขี้เกียจทำละมามา อ้าว มันพังเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ มันต้องพังขนาดไหนเชียว ไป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  อ่า ระวัง ระวังตายด้วย โอเคได้เลย ไป มันต้องหวาดเสียวขนาดไหนวะ ระวังตาย นี่ฮะ ยังปกติอยู่ อุ้ย อุ้ย ถึงกับหยุดหายใจกันเลยทีเดียว เออ มาถึงตรงนี้นะคะ ทำไงต่อฮะ ทำไงต่อฮะ เออ เยอะเยอะเยอะกลัว กลัว เฮ้ย ก็ใกล้เสร็จแล้วนะ ระวังตายเลยเหรอ นั่นไง ใกล้เสร็จแล้วเนี่ย ใกล้จะจบละ โอ้โห ตอนนี้แบบพุ่งมาด้วยความไวแสงนะคะ อุ้ย น้อง น้องตามมาด้านหลัง ลงมาถึงตรงนี้นะคะ ยังไงต่อ ยังไงต่อ ขึ้นมาด้านบน ลงไปข้างล่าง ลงข้างล่างอีก ไปข้างหน้า ซ้าย บน บนซ้าย ซ้ายล่าง บน บน บนซ้าย ช่างเหอะ ช่างเหอะ ไปลงแล้วนะคะ ใกล้จบแล้ว ใกล้จบแล้ว อ่ะ โอ โอเค ยังมี ยังมีแรง ฉันยังมีแรง อ่า อ้าว หยุด แป๊บหนึ่ง เราทำให้ ไปต่อ ต่อ ต่อ ไปต่อ ไปต่อ เอ้า รางหาย คุณ เนี่ย ตรงนี้นะคะ ไป เอา เจอ เจอ อ่า <laughs> ปิด ลัดทางกันอย่างนี้เลยเหรอ ต้องไปทางไหนอะ ลงข้างล่างนี่เหรอ เฮ้ย เอ้ย โอ้ย โอ้ย ชน ชน โอเค เย้ <laughs> จี พี เอช The fuck จี พี เอช จบละ ใช่ เย้ สนุก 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 ของขวัญวันเกิดนะ ไหน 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 นี่ไง อ๋อ ไอเนี้ยเหรอ ที่เล่นเหรอเหรอ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก สนุกสุดๆเลยทุกคน สนุก สนุก แต่ว่าคือถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่ารางไม่พังนะคะ คงสนุกกว่านี้นะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ สงสัยไม่ได้เปิดมานานนาน <laughs> น่าจะไม่ได้เปิดมานานนะคะ โอเค งั้น ที่นี่คงไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม เราจากลากันนะน้อง บ๊ายบาย จากลากับน้องดีกว่า บ๊ายบาย โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อน ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Four Rrz ด้วยนะคะ ใครอยากทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปเลยนะ บ๊ายบาย